ภาพนี้มีคนดังๆอยู่เพียบภาพ The School of Athens นะครับวาดโดย Raphael Raphael นะครับเป็นทั้งจิตรกรเป็นทั้งสถาปนิกหนุ่มอายุประมาณ ยี่สิบ ปลายๆภาพนี้ถือเป็นหนึ่งในภาพโด่งดังสุดปังของสไตล์ High Renaissance ในภาพเหมือนเป็นห้องประชุมเหมือนเป็นที่ชุมนุมของนักคิดนักปราชญ์นักคณิตศาสตร์ดังๆของโลกมารวมตัวอยู่ในที่เดียวกันตัวท็อปอย่างไพทาโกรัส เฮราไคลตัส ยูคลิด โซกราตีสแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกมากมายและที่แอบฮาก็คือคนคนนี้คือตัวศิลปิน Raphael เองหรือเปล่าวาดตัวเองลงไปทุกคนรวมตัวกันนะครับโดยที่มีเพลโตกับอริสโตเติลอยู่ตรงกลางเป็นจุดเด่นของภาพทั้งสองคนถกเถียงกันถึงธรรมชาติของความจริงนะครับเพลโตชี้นิ้วขึ้นฟ้าบอกว่าความจริงเนี่ยมันอยู่เหนือโลกวัตถุจับต้องไม่ได้เช่นพวกความรักความงามความยุติธรรมส่วนอริสโตเติลมือคว่ำชี้ลงดินนะครับเน้นถึงความจริงที่จับต้องได้บนโลกใบนี้เช่นพวกดินน้ำลมไฟต่างคนต่างถือตำราของตัวเองอยู่ในมือภาพนี้มันสวยงามตรงที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของมุมมองนะครับแสดงให้เห็นว่าแม้เราจะมีความคิดต่างกันแต่ตราบใดที่เรามีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันมีการถกกันมันก็คือจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้า